มหาสมุทรนั้นลึกมาก แต่คุณรู้หรือไม่ว่า แท้จริงแล้วมหาสมุทรนั้นลึกกว่าที่ทุกคนเข้าใจ ทะเลมีพื้นที่3 ใน 4ของโลกใบนี้ และแน่นอนว่าโลกของเราถูกครอบคลุมไปด้วยน้ำอยู่แล้ว แต่ถ้าหากคุณยังไม่เข้าใจว่าความลึกของมหาสมุทรนั้นลึกมากขนาดไหน เดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกคนไปชมความลึกของมหาสมุทรด้วยการเปรียบเทียบกับสิ่งต่างๆในโลกใบนี้ครับ มาเริ่มต้นด้วยการเปรียบเทียบขนาดกันครับ จุดเล็กๆนี่คือขนาดของมนุษย์โดยเฉลี่ย จุดที่ใหญ่ขึ้นมาหน่อยคือขนาดของช้าง และนี่คือขนาดของเรือที่ใหญ่ที่สุดที่เคยสร้างมา The Knock Davis ด้วยสเกลเหล่านี้เรามาเริ่มลงไปข้างล่างกันเลย และดูซิว่าเราจะพบอะไรบ้าง ในความลึกที่ 40 เมตร คือความลึกสูงสุดที่อนุญาตให้สำหรับการดำน้ำท่องเที่ยวและดูปะการัง ในความลึก 93 เมตร เป็นจุดที่พบเรือลูซิทาเนีย ซึ่งเป็นเรือที่อับปางลง เรือลำนี้มีขนาดยาว 240 เมตร นั่นหมายความว่ามันจมลงไปในน้ำที่ตื้นกว่าความยาวของตัวมันเอง ดังนั้นเมื่อยกตัวเรือ หัวเรือก็จะโผล่ขึ้นมาบนน้ำ 100 เมตร การดำน้ำนั้นเป็นเรื่องที่อันตรายมากหากคุณไม่ระวัง เพราะแรงดันน้ำในความลึกนี้อาจทำให้คุณคลื่นไส้อาเจียน แต่นั่นก็ไม่สามารถหยุดชายคนหนึ่ง เขามีชื่อว่าเฮอร์เบิร์ตนิช เขาบันทึกสถิติการดำน้ำฟรีไดวิ่งที่ทำความลึก 214 เมตรได้สำเร็จ ด้วยการกลั้นหายใจเพียงครั้งเดียว ความลึก 333 เมตร ชายอีกคนหนึ่ง ชื่ออาเมดกาบา เป็นคนทำลายสถิติโลกที่ดำน้ำได้ลึกที่สุด ถ้าเขาดำลึกลงมาอีกสัก 111 เมตร เขาจะมาถึงจุดยอดเขาของตึก Empire State ถ้าเปรียบเทียบตึกนี้จมอยู่ใต้น้ำ 500 เมตร ใต้พื้นผิวนี้เราถึงจุดดำน้ำที่ลึกที่สุดของปลาวาฬสีน้ำเงิน ซึ่งเป็นสิ่งมีชีวิตที่ใหญ่ที่สุดในโลก และเป็นขีดจำกัดของเรือดำน้ำ USC Wolf Class Nuclear ซึ่งเป็นเรือที่ขับเคลื่อนด้วยพลังงานนิวเคลียร์ ที่ความลึก 535 เมตร คือจุดดำน้ำที่ลึกที่สุดที่เพนกวินจักรพรรดิจะลงมาได้ นี่เป็นข้อเปรียบเทียบระดับแรงดันน้ำที่ระดับความลึกนี้ แรงดันน้ำจะกระทำต่อบุคคลหรือเพนกวิน ที่เทียบเท่าหมีขั้วโลกยืนอยู่บนเหรียญ5 บาท ในความลึก 830 เมตร จะเป็นความสูงของตึกเบิร์จคาลิฟาในดูไบ ซึ่งเป็นอาคารที่สูงที่สุดในโลก เมื่อเรามาถึงระดับความลึก 1,000 เมตร จะเริ่มเข้าสู่โซนที่น่ากลัว หรือที่เรียกว่า The Scary Zone ในระดับความลึกนี้ แสงจากดวงอาทิตย์ไม่สามารถส่องลงมาถึงจุดนี้ได้ ดังนั้น ส่วนที่เหลือที่ลึกลงไปในมหาสมุทรด้านล่าง จะถูกปกคลุมไปด้วยความมืดอย่างถาวร ยิ่งไปกว่านั้น แรงดันน้ำที่จุดนี้จะคล้ายกับว่า คุณกำลังยืนอยู่ที่ผิวน้ำของดาวศุกร์ นอกจากนี้แล้ว นี่เป็นระดับความลึกที่หมึกยักษ์อาศัยอยู่ด้วย ถึงความลึก 1,280 เมตร นี่คือระดับน้ำที่ลึกที่สุดที่เต่ามะเฟืองจะลงมาได้ และลงไปเรื่อยๆที่ 1,828 เมตร จะเข้าถึงจุดสูงสุดของแกรนด์แคนยอน เมื่อมันกลับหัวอยู่ใต้น้ำ ความลึก 2,000 เมตร เราจะเริ่มพบสิ่งแปลกใหม่มากขึ้น สิ่งมีชีวิตใต้ทะเลที่น่ากลัว เช่นสิ่งมีชีวิตที่ชื่อว่า Black Dragon Fish